สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ ทุกคนเช้าบ่ายวันที่ สิบเจ็ด มกราคมกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วพี่น้องจะเขียนผิดนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูด แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกท่านสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ สิบสี่ ก่อนเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ สิบสี่ จะให้เด่น สอง และ หนึ่ง นะคะ รอบเช้ารอบบ่าย ห้า และ สี่ รอบเช้ามา เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เด่นมา หนึ่ง ค่ะทุกคน เอ่อจะจับคู่หลุดนะคะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมา หนึ่ง รอบบ่ายหลุดนะคะ เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายใจให้ห้าและสี่ สี่มาสองเด้งนะคะ มาเก้า สี่ สาม ศูนย์ สี่ พี่น้อง เข้าคู่สี่สาม สามสี่นะคะ คู่สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ไม่ได้จับให้ได้พี่น้องจับแต่ห้าศูนย์ ศูนย์ห้านะคะทุกคน เอาไปลุ้นต่อเนาะพี่น้อง วันที่ สิบเจ็ด วันจันทร์ ขอให้โชคดีเหมือนเดิมถ้าชอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันจันทร์จากที่คำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่เจ็ดและหกเรามาดูความน่าจะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะคะ หกค่ะ หกเจ็ด หกศูนย์ หกเก้า หกสอง หกหนึ่ง หกแปด นะคะทุกคนค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนอยู่ที่ศูนย์และเก้า ศูนย์ค่ะ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์หก หกศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าหก หกเก้า เก้าสอง สองเก้า เก้าสี่ สี่เก้า เก้าสาม สามเก้า เก้าแปดแปดเก้านะคะทุกท่านประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือคู่ความน่าจะเป็น ทีนี้เรามาดูคู่ตะเด่น เจ็ดหกศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หกศูนย์ศูนย์หก หกเก้าเก้าหก ศูนย์กับเก้ารอบบ่าย ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าค่ะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหกหกเก้า เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ด เบิ้ลประจำวันคือสองสองกับเจ็ดเจ็ด เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และหก เด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็น เจ็ด สอง สองเจ็ด เจ็ดเจ็ด ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน หกค่ะ หกสองสองหก หกเจ็ดเจ็ดหก ติดคู่เด่นหกเจ็ดเจ็ดหก นะคะ ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและ สองกับเจ็ดเป็นศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ติดคู่เด่นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าค่ะ เก้าสองสองเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ติดคู่เด่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะทุกท่านเป็นจึงใดแน่พี่น้องชอบ ให้ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะทุกท่านคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคดีกันทุกทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ